ค่ะชายพิการเขาสู้ชีวิตค่ะเขาทำอะไรได้เองไม่เป็นภาระต่อสังคม ต้องบอกว่าภาพไปแรกตัวอย่างชายพิการสู้ชีวิต ถึงแม้ว่าเขาจะฆ่าคาดทั้งสองข้างนะคะ จากเหตุระเบิดที่น้อยใจในภาคใต้นะคะ แต่ว่าสามารถใช้ชีวิตได้เช่นคนปกติทั่วไป และก็ยังเป็นแรงแรงบันดาลใจให้กับคนพิการที่กำลังท้อแท้อีกด้วยนะคะภาพไปแรกค่ะที่จังหวัดสงขลาค่ะ มีตัวอย่างของชายพิการฆ่าคาดจากเหตุลอบวางระเบิด แต่ว่าไม่ท้อกับโชคชะตา ยังคงใช้ชีวิตได้ตามปกติทั้งขับรถยนต์นะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนได้โดยตนเองเนี่ยแหละนะคะ
อืม
แล้วก็ยังมีการช่วยเหลือสังคม สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการเพื่อให้เป็นกำลังใจอีกด้วยค่ะ นายดนรอฮิม สันโยกค่ะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นชาวบ้านอำเภอเทพา จังหวัดสงขลานะคะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นรองนายกสมาคมคนพิการของจังหวัดสงขลา ทาง นายดนรอฮิมเนี่ยพิการค้าคาดทั้งสองข้างนะ
อืม
จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเทราน้ำชา
ค่ะ
ในพื้นที่บ้านลำไผ่อำเภอเทพา และวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันนี้ค่ะ นายดนรอฮิมก็ยังคงขับรถยนต์ เดินทางไปไหนมาไหนโดยตนเอง
ค่ะ
ความพิการต้องบอกว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตเลยนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนการขับรถค่ะ บางดนรอฮิมใช้วิธีบันพือ ใช้วิธีต่อเล็กจากคันเร่ง แล้วก็เบรกขึ้นมา เพื่อบังคับด้วยมือขวา ซึ่งเป็นวิธีที่คิดขึ้นมาเองนะ จนสามารถขับได้เหมือนคนปกติทั่วไป แล้วก็ทุกคนที่เดินทางก็จะมีวีลแชร์ไปด้วยค่ะ โดยจะว่างไว้ที่ท้ายรถ เวลาขึ้นลงจากรถก็จะใช้ประตูหลัง แล้วก็ยกวีลแชร์ขึ้นลงด้วยตัวเองอย่างคล่องแคล่วเลยนะคะ
นายดนรอฮีมก็บอกนะว่าใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยนะมาแปดปีแล้วค่ะแล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับใครด้วยนะคะไปไหนมาไหนเนี่ยก็คนเดียวแล้วนะทุกวันนี้ค่ะก็จะช่วยกิจกรรมทางสังคมแล้วก็บรรยายให้กับหน่วยงานต่างๆนะคะเหมือนอย่างที่เห็นเลยค่ะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนพิการเนี่ยนะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะลองเลยนะต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นชายพิการเนี่ยแต่ว่าเขาก็สู้ชีวิตนะทำอะไรด้วยตัวเองได้นะคะไม่ต้องไปเป็นภาระให้กับใครนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังท้อนะเล่บางดนรอฮิมเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะในการสู้ชีวิตนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืมคิดดูว่าไม่มีขาทั้งสองข้างแต่ว่าสามารถขับรถยนต์ได้
อืม
เป็นอะไรสุดที่สุดยอดมากๆค่ะ
มันน้องด้าต้องนึกเลยเราเนี่ยแมงขอบนะคะลองลองสู้ชีวิตกันแหละ
บางทีก็ไปเจอ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
อืมนี่เลี้ยงเลยคนลุกเลยนะคะ
อืม